สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวชาร์จแนวแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เปรี้ยวก็เลิกงานแล้วเนาะค่ะเปรี้ยวก็ ฝ่าวปั่นจักรยานกลับมาบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วค่ะท่านผู้ชม อากาศก็ร้อนร้อนค่ะท่านผู้ชมยี่สิบสามองศานะคะแต่อยู่ในบ้านนี่สามสิบองศาพุ่นแล้วค่ะ เปรี้ยวบ่ได้เปิดแอร์เลยนะคะเปรี้ยวเพิ่งกลับมาถึงบ้านเปรี้ยวก็เลยเปิดหน้าต่างเอาพัดลมออกมา เปรี้ยว ห่อปอเปี๊ยะค่ะมื้อนี้ อ่าในช่องแข็งนะคะเหลือแต่แผ่นน้อยแผ่นใหญ่หมดแล้วเปรี้ยวห่อให้พ่อบ้านกินหมดแล้วเหลือแต่แผ่นน้อยเปรี้ยวก็เลยเอามาเฮ็ดนะคะ มื้อกลางวันนะคะเปรี้ยวก็ห่อให้พ่อบ้านเนาะค่ะเนาะ ย่านแต่บ่อิ่มค่ะท่านผู้ชมที่รักมันขึ้นมาหน่อยแถแผ่นปอเปียะนะแผ่นใหญ่หมดแล้วติ เวลากินหมดก่อนเช้าเดี๋ยวค่อยเซ็ตให้ใหม่ดูถ้ามันหมดนะ นี่ยังกินอันนั้นไปเลยบางสิ ท่านผู้ชมเนี่ยไปเฮ็ด <laughs> เนี่ยค่ะปกติเปรี้ยวจะเฮ็ดแผ่นใหญ่กว่านี้นะคะอันนี้มันเหลือแผ่นน้อยก็เลยเฮ็ดแผ่นน้อย นะคะ แฟนเปรี้ยวกินหมดอลาดพี่ท่านผู้ชมค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็จะแกะนะคะท่านผู้ชม เปรี้ยวจะแกะแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ <laughs> เปรี้ยวบ่อยากเฮ็ดอยู่ข้างนอกเพราะว่า อันเขาเว้าเสียงดัง มีคนนั่งอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อนบ้าน มันง่ายเวลาห่อนะคะถ้าเขาแกะไว้แล้วเปรี้ยวออกมาจากช่องแข็งโดนโพดนะคะก็เลยเฮ็ดให้แผ่นแผ่นเขาแบบเป็นกระด้างกระด้างนะคะ เปรี้ยวก็เลยจะห่อให้หมดนะคะเปรี้ยวห่อมื้อเช้านี่ หน่อยนึงแล้วก็ทอดให้พ่อบ้านกินตอนเที่ยงนะคะตอนแลงก็เลยจะห่อเพิ่มอีก พ่อใหญ่เราเลยว่าขอไปให้แม่ฉันกินได้บ่เอาไปฝากย่านะคะ เปรี้ยวบ่รู้ว่าเปรี้ยวสิไปบ่มื้อนี้ย่าโทรมาหาลูกชาย อันเธอ ฉันซื้อขนมอร่อยอร่อยกับน้ำโค้กเย็นๆไว้ถ่าเธอ หลายมื้อแล้ว ลูกสะใภ้บ่โทรหาส่งข้อความมา ส่งรูปนั้นรูปนี้มาบ่กล้าโทรหาลูกสะใภ้ ส่งส่งข้อความเอาเดี๋ยวนี้ทันสมัยทันสมัย กับวันพฤหัสแล้วเนาะค่ะเพิ่นได้ข่าวว่าวันเสาร์เพิ่นสิพาแฟนไปเที่ยว เพิ่นย้านแบบว่าบ่มีคนไปหาเพิ่นจังซี่นะผู้เฒ่าเป็นแนวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็จะเหงาแน่จังซี่นะคะนั่นล่ะค่ะเพื่อแกะแผ่นอันนี้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเปรี้ยวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่าวันนี้เปรี้ยวจะมาพูดเกี่ยวกับอีหยัง เดี๋ยวเปรี้ยวขออนุญาตอันลอกแผ่นปอเปียะไปด้วยแล้วก็พูดให้ท่านผู้ชมฟังไปด้วยนะคะ อันเปรี้ยวพูดคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะที่เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเปรี้ยวเองแล้วก็ อันเพื่อนของเปรี้ยวแล้วก็คนรอบๆตัวเปรี้ยวเนาะค่ะว่าการ มาอยู่ในต่างประเทศเนี่ยค่ะชีวิตในต่างแดนเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเรื่องคู่ชีวิตเป็นหยังจังเน้นเว้าเรื่องคู่ชีวิตแม่นบ่คะ เพราะการที่เรามาจากบ้านเมืองเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ถ้าเรามาอยู่นำสามีหรือแฟนนะคะช่วงที่เรามาเรียนรู้ดูใจกันนะคะ แล้วถ้าเขาดูแลเราดีนะคะเขาเขาตุ่มเขาเกียร์เราดีนะคะบ่จำเป็นต้องรวยค่ะท่านผู้ชมแค่ดูแลใจกันแค่ ช่วยเหลือกันอิหยังสินะคะมันสิเฮ็ดให้เราบ่เหงา ถ้าเราเหงาท่านผู้ชม มันจะทำให้เราอยู่บ่ได้ นั่นล่ะค่ะแล้วเป็นหยัง ถ้าอยู่บ่ได้คือบ่กลับ ท่านผู้ชมคะ จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสได้มาอยู่ในเมืองนอก มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะโอกาสมาเราต้องคว้าไว้แม่นบ่คะถ้ามาเสร็จแล้วมาเรียนรู้ บ่มีผู้ใดอยากลำบากบ่มีผู้ใดอยาก อ่า อยากจากบ้านมาค่ะแต่สิ่งที่เราเฮ็ดได้ถ้าเรามาอยู่แล้วมันคุ้มค่าค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวน่ะ เฮ็ดงานมาตั้งแต่เปรี้ยวอาอายุยี่สิบเปรี้ยวมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวก็บ่คิดว่าจะอยู่ต่อ พออยู่แล้วเห็นเงินเห็นการหาเงินมันง่ายง่ายกว่าการอยู่เมืองไทย อันนี้เปรี้ยวบ่ได้เว้าบ่ดีเด้อค่ะที่เว้าสู่ฟังเว้าเว้าถึงประสบการณ์ของตัวเอง เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่สนใจอยากมาหรือว่าผู้ใดอยู่แล้วแล้วมาเจอคลิปเปรี้ยวแล้วอยากกลับ อย่าฟ้าวกลับค่ะ บ่ว่าเหตุการณ์อิหยังก็ตามในชีวิตเกิดขึ้น อยู่ค่ะ พยายามอยู่อดทนให้ถึงที่สุดนะคะ ถ้าบ่ไหวอีหลีก็จั่งกลับ นั่นล่ะค่ะ อันถ้าเฮา มาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะถ้าเฮามาอยู่แล้วนะคะ เฮารู้สึกว่าเฮาเหงานะคะให้เฮาหาเพื่อนค่ะ หาเพื่อนคนไทยนะคะมีเพื่อนคนไทยภาษาเดียวกันคุยกันนะคะบ่ต้องไปสนิทชิดเชื้อมากถ้าเฮา บ่ บ่ถืกสเปกกันบ่ถืกเคมีกัน มันก็มีเรื่องเล่าหลายนะคะถ้าเฮาไปไปสุงไปสิงหลายคือจั่งเปรี้ยวเปรี้ยวพบมาก่อนนะคะ ความคิดความอ่านคนต่างกันมาจากคนละหม่องคนละบ่อนบ่ถูกใจกันก็มี บางคน คิดติดลบจังซี้นะคะเฮา เฮาคุยนำยากจังซี้นะคะก็ บ่ต้องไปอิหยังมากจังซี้นะคะเอาแค่เฮาคุยนำได้จังซี้นะคะ บ่ทำร้ายกันก็พอจังซี้นะคะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวมาเล่าเกี่ยวกับ คลิปนี้เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะว่าถ้าเฮามาแล้วเนี่ย ถ้าคนอยู่ในครอบครัวหรือว่าสามีเฮาน่ะบ่ดูบ่ดูดำบ่ดูแดงเฮาเนี่ยมันเฮ็ดให้เฮาเหงาเฮ็ดให้เฮาคิดฮอดบ้าน เฮาขาดความอบอุ่นทางใจเฮาก็คิดฮอดบ้านเพราะว่าต่างประเทศนะคะท่านผู้ชม เฮาสิย่างไปเคาะประตูบ้าน บ่มีไผเขาเปิดให้เฮาดอกเขาก็อยู่ในครอบครัวของเขาต่างคนต่างอยู่จั่งซี้แหมค่ะมันเฮ็ดให้เหงา แล้ว หน้าหนาวก็โดนจั่งซี้นะคะหกเดือนพู้นน่ะมืดตึ๊ดตึ๊ดตื้อพอแสงสว่างมานี่ค่อยยังชั่วค่ะ พอได้แนมเห็นต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้ามันก็ดีจั่งซี้ แต่ถ้าเฮามาแล้ว มันมืดมิดมันเหงามันคิดฮอดบ้านนั่นล่ะค่ะ แล้ว การที่เฮามีเพื่อนเฮาก็ต้อง ระมัดระวังเอา ว่า เว้าว่าได้ส่ำใดนะคะเพราะว่ามัน มันเว้ายากมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเฮามาจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะท่านผู้ชมมาจากคนละครอบครัวมามาอยู่ ในเมืองนอกอะต้องมาเรียนรู้ใหม่หลายอย่างนะคะรู้ว่าอันใดดีเฮาก็ เลียนแบบอันใดบ่ดีเฮาก็ ถอยห่างส่ำนั้นล่ะค่ะ เนาะคนเฮามันก็ใหญ่ไปซุมื้อ <laughs> เดี๋ยวนี้ผิดพลาดหลาย ความใจดีนะคะแต่ก็เป็นบทเรียนให้ตัวเองนะคะให้เฮาได้สู้ต่อ คนเราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดถ้าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้แม่นบ่คะท่านผู้ชมบ่มีไผ บ่มีไผอ่า โง่หรอกค่ะ แค่เรายังไม่รู้ แม่นบ่คะท่านผู้ชม นั่นแหละค่ะเปรี้ยวฉีกปอเปี๊ยะเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปรี้ยวก็จะห่อปอเปี๊ยะแล้วเปรี้ยวก็จะพูดถึงความเหงาค่ะถ้าเฮาสามีเฮาบ่ดูแลบ่อิหยังเฮามันจะเฮ็ดให้เฮาเหงา วิธีแก้ไขของการที่เฮาเหงาหาอิหยังทำค่ะ หาอิหยังทำเช่นเฮ็ดกับข้าว ดูแลสามีดูแลบ้านดูแลอิหยังแล้วก็พยายามศึกษาแฟนศึกษาเพื่อนเขาในช่วงที่เฮามีโอกาสมาแล้วก็หาความรู้ให้ตัวเองแล้วก็หาอาชีพให้ตัวเอง เพื่อที่จะเป็น หลักค้ำประกันให้เฮานะคะถ้าเฮามีงานเฮ็ดเฮาจะรู้สึกว่า เมืองนอกมันน่าอยู่หาเฮาหาเงินได้ด้วยตัวเองมันจะทำให้เฮามีความสุข ถึงเฮาจะบ่มีงานนอกบ้านเฮาก็ทำงานในบ้านเปรี้ยวเองเนี่ยค่ะ ดูแลพ่อบ้านแม้กระทั่งงานนอกบ้านแล้วก็ในบ้านอาหารการกินแฟนเปรี้ยวสองมื้อสามมื้อครบ ครบค่ะถ้าเปรี้ยวเหนื่อยอีหลีเปรี้ยวเฮ็ดให้ครั้งเดียว ที่เหลือก็ให้เพิ่นเฮ็ดอันใดที่พิเศษแน่ก็คือพวกปอเปี๊ยะจังซี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ